สวัสดียามเย็นค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวันนี้ก็มีผ้าไหมสวยๆไม่แพงให้ เอฟ ซี ได้เลือกชมนะคะ งานฝากขายเช่นเคยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดผ้าไหมไม่สามารถเปิดขายได้ ต้องอาศัยบนโลกออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานด้วยกัน เป็นงานที่ไม่แพงนะคะ เป็นงาน เป็นงานโสร่งมัดหมี่แล้วก็เป็นงานเครือสมอนะคะ มีทั้งหมด สี่ ชิ้นราคาเดียวกันหมดเลยนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อาบน้ำยาเย็บเก็บริมทำนิ่มส่งฟรีด้วยนะคะ วันนี้เจ้าของผ้าอยากให้ขาย อ่า ไวๆนะคะ เพราะว่าหาตลาดยังไม่ได้ค่ะ ก็เลยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทั้งหมดมีแค่สี่ชิ้นเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมด้วยกัน สนใจชิ้นไหนก็ทักมานะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะจ๊ะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นผ้าไหมลายเครือสมอสองตะกอนะคะ เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนเนื้องาน ก็สวยนะคะ เป็นงานสองตะกอสามารถใส่ได้ ด้านไหนก็ใส่ได้ค่ะ เพราะว่างานสองตะกอจะเป็นเชิงแดง เป็นงานเครือสมอเชิงสีแดงนะคะ ชิ้นนี้สวยดีนะคะ เพราะว่าดูแล้วก็เด่นเช่นกัน อาสายก็ไม่เคยเห็นนะคะ เครือสมอเชิงแดง งดงาม มีเจือยที่งดงามด้วยนะคะ ท้องผ้านั้นก็จะมีลายโคมข้างใน มีสีเหลือง มีสีแดง แล้วก็มีสีเขียว ท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ ดูสวยแปลกมากๆค่ะ ราคาไม่แพงด้วย สำหรับเนื้องานก็ไม่บางและก็ไม่หนาจนเกินไป เพราะว่าเป็นงานส่งตะกอนะคะ ใครที่ชอบเนื้องานที่ไม่ไม่หนาก็ต้องเป็นงานส่งตะกอนะคะ ใส่สบาย เพราะว่าเป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ไม่ใช่ไหมจุนอย่างเดียว เป็นไหมบ้านผสมไหมจุนนะคะ อาบน้ำยาก็จะสวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้เป็นเชิงแดงนะคะ สนใจก็ทักทายมาราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อาบน้ำยาเย็บเก็บริมส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ สวยงามมากๆค่ะ มีแค่ชิ้นเดียวนะคะสำหรับสีนี้ ชิ้นที่สองก็จะเป็นงานสองตะกอนะคะ โสร่งมัดหมี่เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ความยาวมาตรฐานนะคะ หนึ่งคูณสองเมตร ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ อาบน้ำยา เย็บเก็บริมส่งฟรีนะจ๊ะ เนื้องานสวยมากค่ะ เป็นงานโสร่งมัดหมี่ก็จะมีลวดลายข้างในนะคะ มีสีสันข้างในดูมีมิติ เนื้องานสวยนะคะ ไม่บางและก็ไม่หนาจนเกินไป ราคาก็เบาๆด้วยนะคะ ใส่แล้วคงจะสวยนะคะ เพราะว่าสีสันจะอ่อนหวานมากๆ สีฟ้าอ่อนแล้วก็จะมีลายข้างในด้วย งดงามแปลกๆนะคะ ชิ้นนี้ ใครยังไม่มีโสร่งมัดหมี่ก็ลองอาซื้อสักชิ้นหนึ่งดูนะคะ เนื้องานสวยเช่นกันก็จะมีลายเจือยที่งดงาม สำหรับชิ้นงานนั้นก็จะไม่หนาและก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ งานตามเนื้อผ้าราคาก็เบาๆด้วย สีสันก็จะดูแล้วเย็นสบายนะคะ สีฟ้าอ่อนแล้วก็จะมีลายข้างในมีมิติงดงามเช่นกันนะคะ โสร่งมัดหมี่ใครสนใจก็ทักมาราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ อาบน้ำยา เย็บเก็บริมส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ ชิ้นที่สามก็จะเป็นผ้าไหมสองตะกอนะคะ โสร่งมัดหมี่ เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ความยาว หนึ่งคูณสอง เมตร สวยงามมากๆค่ะ ก็จะมีสีชมพูแซมข้างใน สำหรับโสร่งมัดหมี่นั้นก็จะเป็นโสร่งสำหรับผู้หญิงนะคะ โสร่งสำหรับผู้ชายก็มี สำหรับผู้หญิงก็จะเป็นสีหวานๆแบบนี้ดูแล้วก็งดงามนะคะ ใครยังไม่มีก็สามารถทักทายมาได้ เนื้องานสวยนะคะ เพราะว่าเป็นงานสองตะกอใส่สบาย เพราะว่าไม่ใช่ไหมจุนอย่างเดียวก็จะมีไหมบ้านผสมด้วยนะคะ เนื้องานจะไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไป มีสีสันที่สวยงามนะคะ เนื้องานสวยเช่นกันค่ะ ใครสนใจก็ทักมา อาบน้ำยาเย็บเก็บริมส่งฟรีนะจ๊ะ ราคาไม่แพงด้วย เรียกว่าโสร่ง มัดหมี่นะคะ สำหรับผู้หญิงที่ชอบแบบโสร่งลายโสร่งจะเป็นลายที่ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีแซมข้างในนะคะ เป็นลายที่งดงาม มีมิติข้างในด้วย มีเจือยที่งดงามนะคะ สามารถเอาไปตัดเสื้อ หรือว่ากระโปรงก็สวยงามเช่นกันนะคะ เนื้องานไม่บางจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาจนเกินไป งานสองตะกอนั้นเป็นงานที่ดูสวยนะคะ เงาแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งสองด้านเลยนะคะ สนใจทักทายมานะคะ โสร่งมัดหมี่งดงามมากๆค่ะ ราคานั้นแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นผ้าไหมโสร่งมัดหมี่เช่นกันนะคะ เป็นงานสองตะกอ ไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ชิ้นนี้ก็จะดูหวานมาก เพราะว่ามีสีสันที่เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีลวดลายข้างใน ที่งดงามมากๆค่ะ ชิ้นนี้สีสันจะมากกว่าชิ้นที่ผ่านมานะคะ ใครที่ชอบสี สดๆนิดหนึ่งก็ต้องเป็นสีนี้เลยนะคะ อยากสวยโดดเด่นต้องใส่โสร่งมัดหมี่นะคะ เพราะว่าลายก็จะไม่เหมือนใครดีนะคะ สนใจทักทายมาได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ความยาวมาตรฐาน เนื้องานก็สวยสีสันก็สดใสด้วยค่ะสำหรับโสร่งมัดหมี่นะคะ ทักทายมาได้จ้า